ปวดหลังปวดแอวนะครับ มื้อนี้สิมาซื้อยามากินเบิ่ง ทายเบิ่งนะครับว่าจักเม็ดนี่ ยามีกี่เม็ด นี่เด้อ กล่องยา X10 X10 90 แกะออกมาแล้วนะ นี่ กี่เม็ด เปิดมาเทื่อแรกก็เข้าใจว่า 10 เม็ดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มาดูด้านหลังนะครับ เฉลย <laughs> นี่นะครับ บ่แม่น 10 เม็ดเด้อ 5 เม็ดเท่านั้นเด้อ นะครับ ไม่รู้ทำมาเพื่ออะไร ไม่มีนะครับ ไม่มียานะ ดูด้านข้างนะครับ ไม่มียานะ กะซ่างเป็น มีเสยแบบนี้นะครับ